ใครมาคะ
คะแบมแบมค่ะ
มาแล้วค่ะ เดี๋ยว
อร่อย เจอกันอีกแล้วนะครับทริปนี้นะครับเราจะไปเกาหลีเกาใจนะจ๊ะนี่เรามีผู้ร่วมทริปทั้งหมด8คนนะครับรวมคนที่พูดด้วย <laughs> นี่ครับมีเด็กน้อยโดดเรียนมาเลย ไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับแต่มันเป็นนโยบายบ้านนะคือ การเรียนรู้สำคัญกว่าการเรียน ใครอะแบมแบมปู
ใครมาคะใครมาคะ
เกกาเขา
ใครมาคะ
คะแบมแบมค่ะ
มาแล้วค่ะ เอาเข้าแถวไปฝั่งนู้นไปก่อนนะคะ ดูบรรยากาศ เรามาในช่วงเวลาที่มีศิลปินมาพอดีนะ เฮ้ยเขามาต้อนรับเรา เดี๋ยวโอ้ยเขากิน ดีใจกินค่ะ ไหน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  Golfza รู้สึกยังไงเขากรีดเรา
มาด้วยกันครับมาด้วยกัน แบมแบมมา
วันนี้หน่อย
เมื่อกี้บอกให้แยกย้ายแล้วครับบอกอย่ามาเข้าเดี๋ยวไปเงียบๆไปเงียบๆอย่าไปเงียบ เนี่ยกรีดอีกแล้วบ้าแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เราไปเที่ยว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราเข้ามาแล้วนะจ๊ะตอนนี้เราอยู่ในสนามบินแล้วนะครับเราบินประมาณ 1:00 นนะตอนนี้ประมาณ 5 ทุ่มนะทริปนี้เรามากันทั้งหมด8คนนะครอบครัวเรานะ4คนเนี่ย เป็นไงเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะพาลูกโดดเรียน
ไม่ฉลองทริปฉลองเปิดเทอมได้2 อาทิตย์เรียนเยอะเดี๋ยวลูกจะเก่ง
ใช่
เราก็เลยต้องให้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ข้างนอก
แล้วก็พา น้องน้องมาอีก4คนนะครับ มากัน ทิ้งร้านเลยแหละรอบนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเกาหลีในเดือนอะไรวะ
เดือนสิงหา
สิงหานะจะบรรยากาศเป็นยังไงนะเราก็ไม่เคยไปเดือนนี้เหมือนกันนะทุกทีไปก็แบบหนาวๆแต่เดือนนี้ไปเนี่ยมันก็จะอากาศปกติ เบเบร้อนๆหน่อย ซาอยากไปทำอะไรเกาหลีจ๊ะ
ทำจมูก ไอ้ใจแมวจมูก
นี่ครับ
ดูพี่ไก่
เด็กพาไก่ไปเที่ยวด้วยไก่นรก
คนอื่นขับรถไป คนอื่นเขา
ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาหลี สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองปูซานแล้วนะจ๊ะ ที่แรกที่เรามานะครับ คือเขาบอกบ้านหลายสีนะ แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้ว่ามันคือ ถนนอะไรนะจำไม่ได้ <laughs> ไปครับ ไปดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณ 20 กว่าองศาทราบว่าไง
สวัสดี
สวยไหม
ก็สวย
สวยเนาะ เราไปหาอะไรกินกันก่อนหิว
ต้ามาเป็นตากล้องให้
หนูจะได้ของเล่นแล้ว
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าถ่ายให้
ถ่ายให้แล้วจะได้อะไร
แม่ จะได้ของเล่น
เย้
จากทริปที่แล้วนะครับ <laughs> ที่ญี่ปุ่นเราก็เลยต้องมาติดอยู่ที่ เกาหลี
คืออะไร
คือเบียรูเบียรูเบียรูที่นี่เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้
นี่กี่โมงเนี่ย
นี่ ยังไม่เที่ยงเลย
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ นี่กินเบียร์ตั้งแต่เที่ยง
ชิมเฉยๆเขาเรียกชิม อร่อย
พูดพร้อมๆกันว่า
ไม่ใช่วิวซาน
อร่อย
<laughs> อร่อย
เมืองนี้เป็นเมืองที่แบบว่าอู้มองว่า เป็นเมืองอ้ายรถมารถมาปารถมา จะบอกว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองที่น่ารักนะพิซซ่าเนอะเป็นเมืองที่เขาแบบว่าเพ้นท์ลายตามกำแพง
นี่อยู่เฉยๆจะถ่ายให้
แล้วมันสวยมากเลย เดินดีๆเดินดีๆ นี่นะคะ มุมนี้เขาก็เป็นอีกมุมนึงที่จะเห็นเมือง มันเป็นเอกลักษณ์ตรงที่เขาแบบว่าวาดรูปสวยดีเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาพูดพร้อมกันนะครับ เดี๋ยว
ว่า
ว่าวิลสันขอเขา
วิลสัน แต่ไม่ใช่ ขอกอบเข้ามา นี่นะคะ เป็นจุดไฮไลท์ที่ทุกคนเข้าแถว เห็นไหมคะ เขาบอกว่ามันเป็นวิวเมืองที่สวยที่สุดของตรงนี้นะ แล้วทุกคนก็จะต้อง
เดี๋ยวต่อแถว เดี๋ยวไปต่อแถว
ต่อแถวนะคะ
จริงจริงเร็วๆยืนกินไปด้วยต่อแถวไปด้วย
ต่อแถวเราก็ถ่ายแบบฉากนี้กับสุนัขจิ้งจอก
แล้วพูดพร้อมกันว่า วิลสัน
มันก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะคะทุกคนที่ เป็นแหล่งช้อปปิ้ง
ก็ชิวๆนะชิวๆชิวๆก็คือ tourist ทุก ทัวร์ก็ต้องมาลงที่นี่ก่อนมาทิ้งไว้ที่นี่ฮะให้เราเดินเล่น
เรียกอะไรปูซานเหรอที่เนี้ย
ที่นี่คือปูซานนะครับปูซานเป็น แลนด์มาร์คแรกที่เรามานะแนะนำนะถ้าใครชอบ เก๊กฮวยนะ
ไอ้พวกมีฟอง
ใส่น้ำผึ้งนะมีฟองก็แนะนำที่นี่ก็ หวานหวานกินง่าย ลื่นคอนะโอเค ตอนนี้ครับที่เรามากันนะเดือนสิงหาปลายเดือนนะครับก็ ลมมีไม่ถึงกับร้อนมากแต่ก็ร้อนแหละ <laughs> 20 ปลายๆนะครับ
กี่โมงแล้วคะตอนนี้
ตอนนี้เกือบเที่ยงตรงนะมันก็ร้อนนิดนึงนะ หัวแดงหน่อยจะรู้ที่มันสวยมากนะ อ้าวทุกคนพูดพร้อมกันอีกทีนึง ว่าวิลสัน ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โบสถ์ริมทะเลนะครับ มันคือโบสถ์ที่ไม่ได้มีนักบวชไม่ได้ใช้ทำพิธีกรรม แต่ไว้ใช้ไว้ให้เช่าถ่ายหนังถ่ายละครนะครับ แล้วก็ แบบถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรประมาณนี้แหละมั้งแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ย เต็มเลย นะครับ มีขนาดที่ย่อมเยามาก นะครับ เอาไว้เป็นแลนด์มาร์คให้มาเที่ยวกัน
คือสัตว์ท้องถิ่น มันประหลาดมากเลยนะ มันเหมือนอารมณ์เหมือนตะขาบเนาะ
ตอนนี้เรามาเที่ยววัดนะคะ เป็นวัดที่เขาว่ากันว่าโด่งดังมาก
ไม่เห็น
ค่ะ
นี่สองแม่ลูกวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะพาลูกสาวมาด้วย
เย้
เรามาเที่ยววัดที่เกาหลีเขาบอกว่าเกาหลีอ่ะหาวัดยากมาก เราเป็นพวกใจบาปอ่ะเราจะเข้าวัดกันได้ไหม <laughs> ดูหน้าให้ใหม่เนี่ยดูดิจะเข้าวัดไม่ได้แล้วเนี่ย
แรกๆเดินเข้าวัดแล้วแบบร้อน
นี่นะคะทุกคนเราพาทุกคนมาเที่ยววัด เกาหลีจ้า หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ว่าเกาหลี มีวัดไหม ก็มีนะคะมีวัดมีศาลเจ้าเหมือนกันแต่ทุกที่เราจะเจอแต่โบสถ์เนาะ วัดนี้ตั้งอยู่ที่ เมืองปูซาน อันนี้ Golfza คือรานักสัตว์ Golfza เป็นปีลิงนะคะปีเกียวปีไร
ชวด
นี่แม่อุ้มปีไก่
ปีม้า
ปีม้าโพนี่อยู่ไหนนะ
ไม่ใช่นี่แค่แน่นมาก
นี่แพะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดที่ทุกคนต้องมานะครับ มาปูซานต้องมาวัดนี้นะครับ เขาถือว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในปูซานนี่ยิ่งใหญ่มากสวยมากเลย มาทุกคนลองมองไปนะครับนี่ โอ้โหสวยมากวิวนี่ด้านหลังมี พระพุทธองค์อยู่ริมน้ำเลยนะ นี่ตรงนี้ครับดูโน้น ไปเรา
ต้องพูดอย่างนี้ว่าเกาหลีอ่ะเขาอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นโบสถ์เนาะ
ใช่
หายากที่เป็นวัดแล้วก็ยังมีวัดที่หลงเหลืออยู่นะคะ
ตอนนี้ยังมีอยู่ เพราะคนเกาหลีไม่ได้นับถือศาสนา
ก็
หนูมีอะไรให้ดู
กันเยอะนะเท่าไหร่
อยากดูไหม
ใครที่มาปูซานนะแนะนำเลยมาวัดนี้ด้วย
สวยมาก
ขอโทษ ชื่อใครอ่ะ
นี่นะคะพิซซ่ากำลังทำบุญให้ กระต่าย ที่ไม่เคยมี
เลี้ยงแต่หมาทำไมไม่วาดชมพูอ่ะ
อยากได้ เดี๋ยววาด
พอแล้ว
อ่ะปิดฝา นาสาธุด้วย นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งที่มาเราช่วย
เราต้องเอาไปวางเองเหรอ
ไม่รู้เราไปวางเนี่ย เขียนวันที่ได้ไหม
ก็เด็ก
พ่อ
ปากกามาให้ป้าหน่อย
เก็บไปแล้วอ่ะ
เขียนวันที่ไหม
แล้วเด็ก
มัวหรือเปล่า
นี่นะคะแผ่นนี้ก็จะอยู่บนหลังคาวัด
นี่เดือน8เหมือนกัน
เราก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างวัดที่เกาหลี เรียบร้อยค่ะขอให้ทุกคน
โชคดี
โชคดี
มีชัยโยโย่
แล้วพาทุกคนขึ้นโบสถ์กันนะคะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่แหล่งคนเดินย่านกลางคืนนะครับ มีของกินของขายนะครับ ให้ช้อปปิ้งกันนะ ก็ถนนเส้นยาวเลยประมาณกิโลกว่านะ ถ้าใครมาที่ปูซานนะครับ อยู่ริมทะเลเลยนะครับ มาเดินกันได้นะช้อปปิ้งกินข้าวแม่งมีทุกอย่างเลยที่นี่นะ ครบถ้วนเลย ไปเราไปหาอะไรกินกัน นี่นะครับเราแวะร้านแรกนะเห็นคนเยอะดีเราก็เลยมาชิ้นละ 1,000 วอนนะ กินอะไรดีอะไปดูกัน
เอานี่เด้เอานี่เด้จ้ะ
วัน
Yes.
ต๊อกบกกีวัน
นี่นะคะเป็น เขาเรียก มิติใหม่
street food street food
เออมันเป็นยังไงคิด
เป็น street food ก็คือเราต้องหยิบนะคะแล้วก็เลือกเอาเจ้าไหนหยิบมาแล้วก็มาสั่งออเดอร์กับตรงนี้แล้วเขาก็จะไปทอดให้
ตังค์ยังไง
ฮะ
เมื่อกี้เดินไปจับมันไม่ให้จับ
แล้วก็เอาไปให้เขาอุ่นใหม่ให้เราแล้วก็สั่ง
เมื่อกี้เดินไป
นี่อ๋อเนี่ยเอาไปตักนี่ไงเอาซุปเนี่ยไป
ไม่ใช่อันนี้ซุปกิน
เอานู้น
ใช่หรือเปล่าแม่เขาไม่ได้บอกนะ บ้า เราก็ไม่รู้
จะกินไหมล่ะ
ดีเจเกซี่แบบว่าไงในความในใจพูดเด้ พูดเด้ อะไรไม่ที่อย่างเงี้ยพอมีก็ความในใจหน่อยค่ะ
เออไม่แต่กูจะกินก็ไม่ให้กูกิน
เออ
แล้วแต่มึงเอามันมาแต่กูชอบปะล่ะกูไม่ชอบ
เออ โมโหหิวโมโหหิว
เนี่ยเยอะแยะเลย
ไอ้ก้นกลมๆไม่ยังน่า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เช้าวันที่ 2 ในเกาหลีปูซานของเรานะครับตื่นมาก็ต้องโดรก่อนไม่ให้ดูไม่ให้ดูไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ให้ดู
น้ำซอง
ไม่ก่อนไม่ใช่จะบอกงี้ว่ากาแฟอร่อย
ใช่ใช่ใช่ดูเอาดูเอาดูเอา
อ่ะแนะนำหน่อยแนะนำแนะนำ
อันนี้นะครับถ้ามานะเอาแบบง่ายๆเลยนะแบบเข้าซูเปอร์ปุ๊บไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องร้านกาแฟแพงอะไรมากนะนี่เลยแนะนำจึงๆทั้งหมดอันนี้ 2,000 วอนกับอันนี้เท่าไหร่ประมาณ 700 ก็ประมาณเกือบ 3,000 นะคุณได้กินกาแฟดีๆ 1 แก้วตกเป็นเงินประมาณ
3,000เป็น
70 กว่าบาท 80นะ
อันนี้อร่อยมากเป็นองุ่นแบบซ่า
แต่ถ้าเป็น ร้านคาเฟ่แก้วขนาดนี้นี่ต้องมีเกือบ200 นะ
200เลยค่ะ200 บาท
200 บาทไทยนะอันนี้ก็รสชาติดีเลย
พี่เกดกินน้ำอะไรคะ น้ำซอง
เยี่ยมมาก
ๆมันคือน้ำองุ่นแบบใส่แบบซ่าๆองุ่นโซดา
แล้วก็พร้อมกับแก้วเนาะแก้วน้ำแข็ง
มันก็คือองุ่นโซดาแหละเนี่ยก็อย่างเงี้ยอย่างที่เกี๊ยวเนี่ยก็ประมาณ
น้ำแก้ว
2,000 วอนนะ
อืม
แล้ววันนี้สองพ่อ
ประมาณ
อร่อยมาก
ลูกจะไปไหนกันบ้างคะ
วันนี้นะครับเราจะไปแหล่งช้อปปิ้ง ที่ใหญ่ที่สุดในปูซานเราจะไปดูว่ามีอะไรขายกันบ้างราคาดีไหมนะครับ ว่ากับปูซานกับโซลเพราะปูซานเรามาครั้งแรกนะเดี๋ยวเราจะดูว่าปูซานกับโซลที่ช้อปปิ้งมันจะมีความแตกต่างในราคาหรือแตกต่างกันแบบไหนนะครับเจอกัน
เดี๋ยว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 ค่ะ
อ้าวยัง
อ่ะให้พี่เกลแนะนำการเดินทางวันนี้ไปตลาด ใช้แอปอะไรคะยังไงคะช่วยอธิบายให้ฟังแบบเป็นรายละเอียดหน่อย
เราใช้ Google Map ไม่ได้ค่ะ Google Map ที่เรามีอยู่เขาไม่ใช้
โดนล็อก
ที่เกาหลีเขาไม่ใช้
กันเราต้องไปโหลดแอป ของเขา แล้วมันก็จะมีเส้นทางนำทางให้ปกติเหมือน Google Map เลย
ในแอปอะไรโชว์แอปหน่อยได้ไหมอ่ะ
แต่แค่ใช้ Google Map ป้าป้ามีแอป
ขอโชว์แอปหน่อยให้เพื่อนๆเวลาเพื่อนๆมาเองนะคะเพื่อนๆจะต้องใช้แอปนี้
เดี๋ยวป้ากำลังคุย นี่นะครับ Naver Map นะครับ เปิดเข้าไป อุ้ย เจอข้าวเลยเมื่อกี้ search ไว้ นี่ครับ นี่มันจะหน้าตา มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะให้เราดู นี่คือพื้น
มือใหญ่มาก
นี่คือพื้นที่
อ่ะ
เราก็มันจะมีบอกรีสอร์ทคาเฟ่อะไร
เดี๋ยวเราจะเดินทางวันนี้ด้วย map ว่าพิซซ่าจะได้ตู้สีอะไร เราอาจจะได้ตู้สีแดงนะ
หรือเปล่า
ถ้ามาปูซานเราไม่ได้นั่งรถไฟขบวนนี้ถือว่ามาคุณพลาดนะคะข้ามไปเลยค่ะ
เรื่องนี้ดี
อะไรอะแม่นั่งฝั่งนี้ได้ไง
ถ่ายรูปหน่อยนะ หนึ่งสองสามโอเคค่ะปุ่มตรงนี้ห้ามโดนมันนะ
เราต้องโดน
ห้ามโดน
ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งอยากโดน
มาขึ้นมาได้ไหม
นี่นะคะเราก็มาอยู่ในรถไฟกระปุกกระปิกพ่อลูกเปิดหน้าต่างเลยป๊าป๊า เราเปิดนิ้วเปิดแล้ว เปิดสองข้างเลย เปิด
แล้ว
นี่นะคะกระดูกกระดิก
ปุ๊กปิ๊กน่ารัก
นี่ดูสีเหลือง
แน่นะว่ามันเร็วกว่าเดิน
ดีคนเดิน
ก็ดีกว่าได้ไม่ได้นั่ง
โอ้
เร็วมากโอ้สุดยอด
รถไฟเหาะอ้า
เขาอยากให้เราดูวิวแบบนานๆ
สูงจังเลย บัง
เขาอยากให้เราดูวิวนานๆนู่นเขาให้ดูวิวทางนี้